วัสดีครับวันเช้าวันนี้ผมทำไก่ผัดใบมะยมนะครับอ่ะใส่เครื่องลงมาครับเอาไก่ใส่น้ำมันคั่วก่อนนะครับหลังจากนั้นเอาเครื่องที่ตำเครื่องที่ตำก็จะมีพริกแห้งนะครับแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีหอมแดงแล้วก็ใส่กะปินิดนึงนะครับผัดแบบนี้นะครับให้ได้ที่นะครับผัดให้สวยงามแบบนี้นะครับหลังจากกลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับสังเกตนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าสีเริ่มสวยแล้วนะครับแล้วเราก็เอาน้ำนะครับน้ำน้ำที่เวลาเราตำพริกนะครับแล้วก็ล้างครกแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนิดเดียวน้ำที่ล้างครกใส่ลงไปนะครับผัดให้จนหอมก่อนนะครับนะครับเสร็จแล้วอันนี้ง่ายๆเลยสิ่งที่จะบอกคือเรานะครับใส่เกลือนะครับเกลือเพราะว่ากะปิเนี่ยค่อนข้างเค็มนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผัดเนี่ยใส่เกลือนิดเดียวนะครับอ่าใส่เกลือประมาณนิดเดียวนะอย่าเยอะนะครับนิดเดียวนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเราตามด้วยน้ำปลานะครับตามด้วยน้ำปลานิดหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายอีกนิดนึงครับน้ำตาลทรายเดี๋ยวนะครับเติมประมาณนี้นะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับไม่ต้องเยอะมากอันนี้จะออกเค็มนำนะครับแล้วก็เผ็ดนะครับแล้วก็หวานนิดนึงหลังจากนี้นะครับใส่มาเลยฮะใบมะยมใบมะยมใช้ใบอ่อนๆนะครับใบอ่อนๆนะครับแบบนี้นะครับใบอ่อนๆนะครับใส่ลงไปเลยนะครับแบบนี้นะครับอ่าเสร็จนะครับผัดให้เข้ากันนะครับใบมะยมจะเพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อยเวลาที่เราผัดนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับสีสันสวยงามแต่ใบสุกแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยผัดใส่จานเสิร์ฟได้นะครับอ่านะครับง่ายครับไก่ผัดใบมะยมนะครับอ่อนๆนะครับถ้าใครไม่ชอบไก่ก็เปลี่ยนเป็นหมูเป็นเนื้อได้นะครับแต่ในสูตรโบราณจริงๆนะครับก็จะใส่ไก่นะครับแล้วถ้าเป็นไปได้พริกแกงที่เหลือติดกระทะอย่างนี้นะครับให้เอาข้าวลงแล้วผัดนะครับนี่เป็นไงครับไก่ผัดใบมะยมนะครับน่ากินซะไม่มีละครับ